ในตัวของ Calcopa นะคะก็ยังมีกลุ่มของการบำรุงสมองนะคะที่น่าสนใจมากๆและมีสารสกัดที่โดดเด่นและมีความน่าสนใจและเป็นประโยชน์มากๆเลยเดี๋ยวมาถามดรกันดีกว่านะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยดีอย่างไรแล้วก็มีการทำงานอย่างไรค่ะ
ได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ เรียกว่ามีสรรพคุณที่ครบถ้วนมากค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความจำนะคะ เพิ่มการเรียนรู้ เพิ่มสมาธินะคะ หรือว่าการรวมถึงลดความเครียดนะคะทำให้ผ่อนคลาย
ค่ะ
อยู่ในช่วงจดจำเรียนรู้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพูดถึง ห้า สารสกัดที่โดดเด่นเลยนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ที่อยู่เป็นส่วนหนึ่งของชื่อ
ค่ะ
ของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็คือตัวบาโคปาค่ะ
ค่ะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพรหมิ
พรหมิ
นะคะ ตัวนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยิน และก็เชื่อว่าอีกหลายคนยังไม่รู้จักค่ะ จริง ๆ แล้วตัวนี้เป็นสมุนไพรค่ะ ที่อยู่ในตำรับนะคะของแพทย์แผนอินเดียนะคะแล้วก็รวมถึงแพทย์แผนไทยมาอย่างยาวนานค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการใช้นะคะเพื่อการดูแลในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ เราก็ช่วยเหลือนะคะผู้ป่วยในปัญหาที่มีปัญหาเรื่องของโรคสมองเสื่อม
ค่ะ
หรือว่าอัลไซเมอร์นะคะมาเป็นเวลาช้านานแล้วค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับเยอะมากนะคะ
อืม
เพราะว่าบาโคป้าค่ะจะอุดมด้วยสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบาโคไซค่ะ ซึ่งงานวิจัยพบว่าจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมนะคะเพิ่มการเรียนรู้
ค่ะ
เพิ่มการจดจำนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคพวกโรคภาวะสมองเสื่อม หรือว่าโรคอัลไซเมอร์ต่างๆ
อืม
ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในสูตรตำรับยังมีสารอีกหนึ่งตัวค่ะ ซึ่งเป็นสารสำคัญมากๆนะคะ ก็คือตัวของเลซิตินค่ะ
อ่า
เลซิตินจริงๆแล้วมีประโยชน์หลากหลายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อร่างกายของเราแต่วันนี้เนี่ยขอเน้นย้ำแค่สรรพคุณในเรื่องของบำรุงสมองแล้วกันค่ะ
ค่ะ
เลซิตินนะคะจะมีสารสำคัญนะคะ ในตัวของเขาอยู่ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าโคลีนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโคลีนตัวนี้นะคะจะเป็นสารสำคัญเลยของการสร้างสารสื่อประสาทตัวหนึ่งในสมองค่ะ ที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นสารที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
ในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและก็ระบบสมองค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะเห็นผลลัพธ์เลยในเรื่องของสมองแล่นนะคะ เหมือนกับการเรียนรู้ก็จะเรียนรู้ได้รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
ความจำต่างๆนะคะ
อืม
ก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อเรารับประทานต่อเนื่องค่ะ
เรียกว่าเหมาะกับน้องๆหนูๆในวัยเรียนด้วยนะคะแล้วก็วัยทำงานรวมไปจนถึงวัยผู้สูงอายุด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถัดมานะคะยังมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเบอร์รี่สายพันธุ์ใหม่เลยค่ะที่เรียกว่าชิแซนดราเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะสารสกัดตัวนี้นะคะ มีงานวิจัยพบว่าจะช่วยในเรื่องของการลดฮอร์โมนตัวหนึ่งได้ค่ะ ที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะ ฮอร์โมนคอร์ติซอลนี้จริงๆเป็นฮอร์โมนตัวร้ายกาจค่ะ
อืม ค่ะ
จะเกิดขึ้นในเวลาที่เรารู้สึกเครียดหรือว่ากดดันนะคะ
เครียด
ซึ่งการเกิดฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยเป็นผลเสียต่อร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ค่ะสารสกัดจากชิแซนดราเบอร์รี่นะคะ จะเข้าไปปรับสมดุลแล้วก็ ลดฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะในสมองของเราลดลงค่ะ ดังนั้นนะคะจึงทำให้สมองของเราสามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการจดจ่อแล้วก็ทำงานหรือว่าคิดนะคะได้ดียิ่งขึ้นต่อเนื่องยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการสมาธิสั้นหรือว่าไม่ค่อยมีสมาธิในการโฟกัสกับอะไรนานๆก็สามารถที่จะเพิ่มการโฟกัสหรือว่าเพิ่มสมาธิให้จดจ่อกับอะไรได้ได้นานขึ้น
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดอีกสองชนิดค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากโรสแมรี่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโรสแมรี่นี้นะคะจะอุดมด้วยสารสำคัญตัวของ rosmarinic acid ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปรับคลื่นสมองให้อยู่ใน alpha wave ค่ะ เดี๋ยวกิ่งจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า alpha wave คืออะไรค่ะ และสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากข้าวโอ๊ตค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการปรับคลื่นสมองนะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่มช่วงของ alpha wave ของสมองค่ะ
ค่ะ
alpha wave คืออะไรใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกับการนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่งสมาธิก็เช่นกันค่ะ จะทำให้ร่างกายแล้วก็สมองของเราค่ะ อยู่ในโซนที่เรียกว่า alpha wave นั่นคือเป็นโซนที่ดีที่สุดนะคะ
อื ม
ไม่ว่าคุณจะทำงาน
ค่ะ
จะเรียน จะอ่านหนังสือ หรือจะนอนพักค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นโซนที่เรามีสมาธิ มีจดจ่อนะคะ กับสิ่งใดๆก็ได้ที่เราต้องการที่จะทำค่ะ ซึ่งสารสกัดเหล่านี้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมนะคะ คลื่นสมองเหล่านี้ให้กับร่างกายค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะฟังแล้วรู้สึกว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยนอกจากจะมีคุณประโยชน์แล้วนะคะฟังแล้วยังรู้สึกว่ามีประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างมากอีกด้วย
ใช่ค่ะ เรียกว่าสูตรตำรับเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ ทั้งอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มความจำนะคะ เพิ่มการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ปกป้องนะคะ รวมถึงบรรเทาอาการนะคะ หากใครมีปัญหาในเรื่องของสมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมองเสื่อม ความจำไม่ดีสมาธิสั้นต่างๆนะคะ
ค่ะ
ตัวสารสกัดเหล่านี้ค่ะ จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ